โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจรายงานผลบอลทาง Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 18 เมษายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 19 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับคาวาซากิฟรอนตาเล่เสมอกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาไป1-1 เซเรโซโอซาก้าเอาชนะอุระวะเรดไดมอนด์ไป1-0 นาโกย่าแกมปัสพ่ายกับซากันโตซูไป1-2 กัมบะโอซาก้าเสมอกับชิมิสุเอสพัทไป0-0 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเช็กวิตอเรียซิตคอฟเอาชนะอันติไป1-0 สโวกครับพ่ายกับทางด้านโปเซฟไป0-1 วิโซชิน่าจิราวาพ่ายกับทางด้านดุลลาปาร์คไป0-1 กาฟินวาซิมครับเสมอกับวานสลอฟไป 0-0 โตบัสโกเอาชนะทางด้านของบัสโกไป1-0 ลา ดิสคาร์ลอฟนะครับเอาชนะทางด้านของฟุตบอลไป1-0 ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อา อิตาลีนะครับเอซีมิลานเอาชนะเจโนไป2-1 โบโลญญาครับเอาชนะสเปเชียไป4-1 อาตาลันตาครับเอาชนะยูเวนตุสไป1-0 ลาซิโอครับเอาชนะเบนโตไป5-3 โตริโนครับเอาชนะโรม่าไป3-1 และนาโปลีครับเสมอกับอินเตอร์มิลานไป1-1 ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับเปแอสเชเอาชนะแซงเอเตียนไป3-2 ดียงครับเอาชนะนีสไป2-0 นิมเสมอสตาร์บุกไป1-1 แบดครับเสมอกับล้องไป1-1 แลงเสมอกับเม็ดไป0-0 บอกโดพ่ายกับโมนาโกไป0-3 น้องครับพ่ายกับโอลิมปิกลียงไป1-2 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษลอตเทอร์แฮมพ่ายกับเบอร์มิงแฮมไป0-1 โคเวนที่เอาชนะบาร์ลี่ไป2-0 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันออสนาบุกพ่ายกับดุสเซลดอร์ฟไป0-3 โบคุมเอาชนะฮันโนเวอร์ไป4-3 เลเกนสบวกครับพ่ายกับไฮเดนไฮม์ไป0-3 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนโลโกเยสเสมอราโยบายกาโนไป0-0 อาบาเซนเต้เอาชนะมิลานเดสไป1-0 คาตาเคนาเสมอกับเตเรนิเฟ่ไป0-0 ผลฟุตบอลฟอร์ทูน่าลีกาของเช็ก โซโลโจกานะครับพ่ายกับทางด้านของปาดูสไป1-2 ฟาเซฟ พ่ายกับทางด้าน FK ปิดลามไป0-1 สโลวานลิเบเรตครับพ่ายกับทางด้านสลาเวียปาไป0-1 และสปาร์ตาปาร์คเอาชนะสโลวาโกไป1-0 ผลฟุตบอลลาลีกาของสเปนนะฮะโอซาซูน่าเอาชนะทางด้านเอลเช่ไป2-0เรอัลโซซิดัดพ่ายกับทางด้านเซบีย่าไป1-2แอตเลติโกมาดริดเอาชนะทางด้านเออิบาไป5-0อาราเบสพ่ายกับขอประทานอภัยครับอาราเบสเอาชนะทางด้านอูเอสกาไป1-0กาดิสเสมอกับเซลตาบิโก้ไป0-0เรอัลเบติสเสมอกับบาเลนเซียไป2-2เลบันเต้พ่ายกับทางด้านบียาเรอัลไป1-5และเกตาเฟ่เสมอกับเรอัลมาดริดไป0-0ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาร์เซนอลเสมอฟูแล่มไป1-1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะทางด้านเบอร์ลี่ไป3-1ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันดอร์ทมุนด์ครับเอาชนะเบรเมนไป4-1ไมน์ 05กับทางด้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสครับฟามาริเขาพ่ายกับทางด้านโปโมเนเซ่ไป0-1นาซิอองนาวครับพ่ายกับทางด้าน FC ปอร์โต้ไป0-1ผลฟุตบอล เอฟเอ คัพเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป1-0สำหรับโปรแกรมที่แข่งขันกันในค่ำคืนนะครับประจำวันที่19 เมษายนนะครับก็จะมีโปรแกรมเซกุนด้าลีกาของสเปนนะฮะโดยคู่แรกนั้นเตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเลกาเนสจะพบกับทางด้านปอนเฟเฟรนดีนาส่วนอีกคู่หนึ่งเตะเวลาตี 2นะครับอามาเรียจะพบกับทางด้านเอ็ดบันยอล สำหรับโปรแกรมจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์มี1คู่นะครับ PSV เยาวชนครับจะเตะกับทางด้านของเดอะกราฟสคัพนะครับแล้วก็จะมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดตกค้างนะครับ1คู่เตะเวลาตี 2ลีดยูไนเต็ดจะพบกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 18 เมษายนนะครับรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำวันที่ 19 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ